จะมา haul ของ Japan กันดีกว่า คือสภาพถุงที่จากญี่ปุ่น แกะแล้วแง้มๆนิดหน่อย ปากแบบ อืมตึบแบบเกาะปากแบบคึก อย่างเงี้ยเออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Capnutt อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็ วันนี้จะมา haul ของ Japan กันดีกว่า ซึ่งญี่ปุ่นนะเราไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่ได้ทำคลิป haul ของที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็ยังไม่ได้ใช้สักชิ้นเลย คือเก็บไว้ทำคลิปแล้วก็ตอนนี้ประมาณเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าของปีนี้แล้วเนาะก็จะมา haul ของดีกว่า จะได้แกะไปใช้สักทีเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นลิปบาล์มนะ เพราะว่าตอนไปญี่ปุ่นนะเราไม่ค่อยได้ซื้อ skincare สักเท่าไหร่นะตอนนั้นแล้วมันก็รีบด้วยอะไรเงี้ยไปดูกันดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างแล้วก็ใครไปญี่ปุ่นเนี่ยควรโดนตัวไหนกันดีกว่า ไปดูกันคือสภาพถุงที่จากญี่ปุ่น แกะแล้วแง้มๆนิดหน่อย ก็คือได้มาจากญี่ปุ่นแล้วก็ยังไม่ได้เก็บออกมาเยอะเลย ก็จะเป็นถุงส่งเชิงส่งเชิงถุงซานตาคลอสแบบนี้เลย ก็จะค่อยๆหยิบมาทีละชิ้นเนาะ จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าตอนไปเน้นเที่ยวไม่เน้นช้อปปิ้งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออแต่ก็จะมีตัวที่แบบเอ้ยไปแล้วต้องซื้อแน่ๆ เพราะว่า มันไม่มีในไทยด้วยแล้วก็ถ้าจะซื้อคือต้องที่ญี่ปุ่นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะซื้อประเภทนั้นซะมากกว่า อันไหนที่มีที่อยู่ที่ไทยแล้วอะไรเงี้ยก็จะ ไม่ค่อยได้ซื้อ มาที่ตัวแรกเลย เวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะซื้อตลอด เพราะว่าเคยใช้ตั้งแต่แบบหลายสิบปีที่แล้วแล้วมันก็เฮ้ยมันยังอยู่ในตลาดเว้ยแล้วเราชอบมาก ซึ่งคือแบรนด์นีเวียก็คือตัวนี้เลยทาดากับรุ่นนี้รุ่นโอ้ยรุ่นนี้ธรรมดาอะจะต่างกันยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ตัวนี้เป็นกระปุกจริงๆใช้อยู่ด้วย แล้วก็แล้วก็น่าจะเกือบหมดแล้ว แต่ว่าดีนะซื้อมาหลายอันทาดานี่ ก็คือรุ่นเดียวกันแต่ซื้อมาเยอะมาก คือตัวนี้เป็น Nivea Deep Moisture Night Protect นะกลิ่นที่เราใช้อ่ะจะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งจริงๆมันมีกลิ่นอื่นด้วยแบบไม่มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราชอบใช้น้ำผึ้งก็เลยซื้อตัวนี้มา ใช้จริงๆ ดูจะหมดแหละใช้ตอนนี้เลยก็ได้ ข้อดีของตัวนี้คือมันจะเหมือนแว็กซ์เนื้อมันจะแบบ ตึบแบบเกาะปากแบบคึก อย่างเงี้ยเออ feel นั้นอ่ะคือดีมากๆสำหรับใช้ตอนกลางคืนแล้วตื่นมามันยังมี something อยู่บนปากหรือว่าต้องการ protect ปากอยู่อะไรเงี้ย moist ปากนานๆถึงเช้าอะไรเงี้ยตัวนี้ดีมากแบบมันแบบตึบปับปึ๊บปับตึบปับปึ๊บปับบนปากอะไรอย่างเงี้ยเลยเอออีกตัวนึงเป็นรุ่นธรรมดาจะเนื้อไม่ตึบตับเท่า มันจะมีความเบาสบายปากกว่าใช้ everyday ได้ใช้กลางวันได้ ถามว่าใช้กลางคืนได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครต้องการแบบโอ้โหล็อกปากให้แบบอยู่ข้ามวันข้ามคืน ข้ามทะเลข้ามภูเขาเลยก็คือเป็นรุ่นที่เป็นกระปุกแบบนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นแบบนี้ แต่เราคิดว่า อืม แล้วแต่ชอบละกันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นนะเออ ต่อไปคืออันเนี้ย must โดนเพราะว่าตอนไป ญี่ปุ่นก็คือกรรไกรตัดเล็บดีมาก มันจะคมแล้วมันก็กริบมากๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาขายเครื่องสำอางอะกรรไกรตัดเล็บดีหมดกรรไกรแบบรุ่นของเขาที่ผลิตที่ญี่ปุ่นอะมันดีหมดเลย แต่ว่าเราซื้ออันนี้มาถ้าได้น่ารักไหมซื้อที่ดิสนีย์ซึ่งข้อดีคือมันน่ารักนั่นแหละ เราไม่แน่ใจว่าแต่ละเดือนแต่ละปีอ่ะมันลายจะต่างกันไหมซึ่งมันนี้จะเป็นลายแบบ เออหมีภูหมีเพอหมีภูใดๆใช่ไหมอืมแต่ว่าเพื่อนเราปีก่อนๆนู่นอ่ะมันก็จะเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งอ่ะเราเวลาเดินในดิสนีย์เราเดินทุกร้านนั่นแหละแต่ว่าปีนั้นที่เราไปอ่ะ มันมีแค่ลายนี้ลายเดียวก็เลยซื้อมาแค่อันเดียว ซึ่งมันก็ดีมากแล้วมันก็คมพอตัดแล้วอ่ะข้อดีคือพอตัดเล็บแล้วมันจะเก็บอยู่ข้างในนี้ไม่กระเด็นกระดอนแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยกรรไกรตัดเล็บถือว่าเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งที่ซื้อกลับมาก็ดี ซื้อแจกก็ได้ อันนี้ได้มาแบบงงๆเหมือนกันแกะใช้ไปแล้วด้วยมันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อ๋อ เคสโตเกียว ซึ่งอันนี้มันคือ corrector เราก็ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะ แต่ว่ามีก็ดีในวันที่แบบอยากแต่งหน้าให้มันกริบแบบกริบจริง ๆ ก็คือตัวนี้เป็น corrector สีเขียว เขียวแบบนี้เลย เขียวแบบเขียวเลยอ่ะ เออ เขียวแบบนี้เลยอ่ะ เออ corrector ยังไงสำหรับ correct ในช่วงที่หน้าตรงไหนแล้วแดงๆ ก็เนี้ย correct ไปก่อน ให้มันปรับโทนสีให้มันเป็นผิวของเราได้มากที่สุด พอเราคงลงคอนซีลเลอร์ต่อหรือว่าลงรองพื้นต่อมันก็จะเนียนยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวนี้เนื้อมันจะเป็นแบบว่ามันจะลื่นๆหน่อยอะถามว่า correct ได้เยอะขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นอะเบาๆบางๆอะถ้าใครมีผิวที่แดงมากๆ หรือว่ารอยสิวแดงจัดๆอะคิดว่าตัวนี้เอาไม่อยู่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารอยเบาๆอะเอามาเกลี่ยๆเบาๆอะได้อยู่ ต่อไปเป็นแบรนด์นี้เลย ซึ่งแบรนด์นี้จริงๆมีขายที่ไทยนะ แต่ว่าไปที่นู่นแล้วไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีขายรสนี้ไหมหรือว่ากลิ่นนี้ไหมนะ ก็คือรุ่นนี้เลยทุกคนทาดา เป็น Country and Stream เป็น Natural Honey Lips ซึ่งเราชอบลิปแบรนด์นี้มากมากแบบมากๆมากๆอันนี้ก็เป็น natural ซึ่งที่ไทยอ่ะมันมีขายเว้ย แต่ว่าราคามันจะโดดหน่อยประมาณ สามสี่ร้อย บาท ที่ไทยถ้าหาง่ายๆเลย คิดว่าเราจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นที่เป็น original มันสีเหลือง คือจะไม่มีสี แล้วก็จะมีสีแดงตัวเนี้ย เออ ตัวเนี้ย ที่มีขายที่ไทยแน่ๆ มีแน่ๆ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นสีชมพูเว้ย แล้วก็เลยแบบ เฮ้ย มันคืออะไรยังไง แต่ว่าลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าเนื้อมันอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะ แต่ว่าแค่อาจจะด้วยกลิ่นด้วยสีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันจะได้ต่างกับชาวบ้านนิดนึง สีมันจะออกชมพู น่ารักน่ารัก อืม เนื้อแบบเหมือนกันคือรุ่นเดียวกันแต่ว่าต่างกันแค่ที่สี สีมันจะออกชมพูกว่า ส่วนตัวนี้จะออกแดง ส่วนอีกตัวหนึ่งสีเหลืองอ่ะ จะไม่มีสีเลย แต่ว่าชุ่มชื้นมากแบบปากแบบ อืม moist ปากมากๆ ถ้าใครชอบเนื้อแบบว่าเนื้อแบบเนี้ยแบบปั๊มๆหน่อยทาแล้วรู้สึกว่ามี something บนปากให้มันดูจุยซี่อ่ะผมรุ่นนี้คือแบบลิปบาล์มดีมากๆเราทาแค่แค่เนี้ยดูดิมันแบบ มัน moist แล้วมันก็ปั๊มปากแบบดีมากๆ โคตรดี อีกอันนึงของ Country เหมือนกันก็คืออันนี้แกะใช้ไปแล้วแอบใช้อยากใช้มาก ยังไม่ได้ใช้สักชิ้นเลยก็คือเป็นเป็น balm ของมันนั่นเอง ไม่แน่ใจในไทยมีขายไหมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เป็น Natural Honey Balm Protect Sensitive Lip and Dry Skin อืมเป็น balm อย่างนี้เลย แต่เรารู้สึกว่าไอ้แบรนด์เนี้ยรุ่นเนี้ยตอบโจทย์กว่า ฟินกว่า แล้วก็แบบเอาปากได้อยู่กว่า อันนี้เรารู้สึกว่าถามว่าโอเคไหมคือความจุยซี่อ่ะมันน้อยกว่า มีความแบบ something บนปากน้อยกว่า ถ้าใครชอบได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครชอบความ juicy unlimited ก็คือรุ่นนี้ ถ้าใครต้องการความเป็นปากหน่อยดูแบบ ไม่จุยซี่ขนาดนั้น อันเนี้ย balm ได้เลยทาดา <laughs> ในไทยก็มีขายเหมือนกันนะ แต่ว่าเราหยิบมาเพราะว่ามันน่าใช้ น่าใช้ยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังรุ่นนี้คือ Mentholatum แต่ว่ารุ่นนี้เราเขียนว่ามันเป็นแบบ mint flavor เว้ย มันคือกลิ่นมิ้นท์แล้วมันก็สำหรับบำรุงปาก repair ปากโดยเฉพาะ ซึ่งเรารู้สึกว่ากลิ่นมิ้นท์ในไทยอะหายาก ถ้าใครเคยเห็นสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะว่าเฮ้ยในไทยมีขายนะเว้ยอะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเออ ก็เลยซื้อมาเป็นกลิ่นมิ้นท์ก็เลยชอบ ก็เลยลองดูว่ามิ้นท์ขนาดไหนนั่นเอง แต่ยังไม่ได้แกะเลยดูดิ ต่อไปเป็นลิปอีกอันเหมือนกันก็คือแบบนี้แกะใช้แล้วแอบใช้แต่เรารู้สึกว่าอันนี้เฉยๆนะ ถ้าใครไปแล้วเอ้ย packaging มันน่ารักดีมันดูเป็นแบบโอ้ยดูเป็นแบบเมล็ดข้าวอย่างเงี้ยแต่ว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่า อื้อนิดนึงเฉยๆอะมันเป็นแบบลิปออร์แกนิกที่ทำมาจากแบบว่าขิงทำมาจากน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลิ่นขิงและน้ำผึ้งจริงๆอะแต่ว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ได้บำรุงปากหรือว่า moist ปากเท่าแบรนด์ที่เราพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้เป็นกลิ่นข้าวเป็น rice ก็คือรูป rice ของเขาเลย แต่ว่าอันนี้เป็นกลิ่นแบบขิงอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่ามัน อืมเฉยๆอะแต่ถ้าใครชอบ feel แบบว่าลิปลิปบาล์มสมัยก่อนอะเข้าใจใช่ปะที่มันทาสำหรับแบบว่า เป็นปากจริงๆอะทาแล้วเป็นปากอะแต่ว่าไม่มีความ moist หนักขนาดเนี้ย เรารู้สึกว่าถ้าใครชอบก็โอเค แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเราชอบลิปที่มันแบบโอ้โหเกาะปากมากแล้วมัน moist มากๆ ต่อไปไม่ค่อยเห็นในไทยเหมือนกัน ก็คือของลิปของ Neutrogena ซึ่งตัวนี้ได้มาเพราะว่าเป็นลิป moisturizer ซึ่งเราคิดว่าลิปของ Neutrogena ถ้าไม่เน้นไม่ได้เน้นความแบบว่า juicy อะตอบโจทย์ดีมากแบบ moisturizer ทั่วไปแบบดูแบบบำรุงปากจริงๆอะเออโอเค เข้าใจใช่ปะไม่ได้เน้นแบบ plumping อะดูแลปาก moisture ปากเบาๆอะไรเงี้ย Neutrogena ได้ ต่อไปก็คือแกะใช้แล้วก็คือเป็นของ Nivea เหมือนกัน สอง รุ่นเลยซื้อมาเพราะ packaging ตกล้วนๆ packaging แบบมันโดดเด่นมากมันตั้งอยู่บน shelf แล้วแบบ มันเรียกเราอยู่มันเอาเรากลับบ้านมันคือรุ่น Royal Blue นั่นเอง แต่เราก็ไม่ได้อินเท่าตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบมีความจุยซี่มาก แล้วก็มีความ moist มากๆ เรารู้สึกว่าไม่ดีเท่ารุ่นนี้หรือว่าอันนี้อยู่ดีก็คือ feel แบบลิปทั่วไปราคาความรู้สึกเรานะ แต่ว่ามันก็จะดีกว่าลิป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  ลิปสไตล์นี้ที่เป็นปากปากมันจะมีความหนึบปากขึ้นมากว่านิดนึง แต่ถามว่ามันจะแบบอุ๊ย ชุ่มชื้น เย็นใจชุ่มปากหรือเปล่า ก็ไม่เท่าตัวนี้ งงปะมีใครงงปะเออ มันอยู่กลางๆ แต่ว่ามีความไม่ไม่ moist มาก แต่มีความชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึง ถ้าใครชอบ feel นี้ของตัวนี้ได้เลย ไปแล้วเฮ้ยมันมีสองแบบอะมันคือรุ่นเดียวกันเลยซื้อแบบไหนดีน่าอะไรเงี้ย ถ้าใครชอบแบบความเป็นปากและมีความน้ำน้ำสไตล์เนี้ยสไตล์แบบหลอดบีบอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครชอบลิปที่เป็นแบบเอ้ยเหมือนปากอยู่ ก็คือรุ่นประมาณนี้ feel นี้ดูง่ายๆ อันสุดท้ายที่เราได้มาก็คืออันนี้ทาราแพนทีน งงมาก เป็นรุ่นมาการอง ซึ่งตอนแรกอะไปที่นู่นทำสีผมที่นู่นด้วยใช่ปะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้บำรุงทีทเมนต์ว่ะแล้วซึ่งอันนี้มันน่ารักมากทุกคนมันเป็นแบบเอ้ยสีมาการองอะไรเงี้ยแต่อ่านไปอ่านมามันคือทุกคน made in Thailand made in Thailand แล้วเราก็ไปถามว่าเอ้ยที่ไทยมีหรอมีแต่ว่าหน้าตา packaging มันคนละแบบ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันจะแบบคาวาอี้เดสกานิดนึงก็คือขายเป็นมาการองแล้วโดนตกมาแบบงงๆ อันนี้คือสิ่งของที่เรา haul มาของที่ญี่ปุ่นนะ เป็นลิปบาล์มก็คืออาจจะช่วย guideline ในการซื้อลิปบาล์มสำหรับบางคนที่เข้ามาดูได้ อาจจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราชอบแล้วใช้เลยซื้อมาใช้จริงๆ ใครมีคำถามตรงไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะจ๊ะ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บาย